ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้พวกเราแก๊งสี่สาวเบเกอรี่นะจ๊ะวันนี้ เราจะไป
ฉันก็แปลกมู
ฮะ
แต่งตัวบ้านอะไรกูอีกเนาะ
ตอนนี้เออว่ามึงแต่งตัวไม่อ่านอะไรกลุ่มในอีนี่นะครับผมอ่าวันนี้เราจะไปนะครับผมอ่าเล่นบ้านสวนนี่รุย Channel นะครับผมโดยการขี่รถหรูสุดหรูของพวกเราไปนะครับผมรถแบบออกมาจากอเมริกาเลยนะพี่น้องเด้อนะครับผม
มาจากยุโรปนะคะ
ฉันว่าโกกิเบอรี่นี่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ปรึกษาพยาบาลพยาบาลอะไรเนี่ยแต่งชุดเนี่ยเหมือนมึงหนาวมากเลยนะ มันแบบว่าอ่านมาจากแบบ อะไรนะ
เมืองนอก
ลอนดอนปะ ลอนดอนหรือว่าควยดอน
มาจากแอลเอจ้าแล้ว
พี่น้องขอยกระจะขี่ซาเร่งเอาเอาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาอาสามตำรวจมาจับ
เลยไปเลยไปไปอีก
เอานั่งจะไปบนนี้เอา
คุณนึกว่านักขาวุ่น
เดี๋ยวจะนั่ง
น้ำตามาหน้าฝั่งนี้ลูกเออ
มันจังบหนักเนาะมันจังบหนักเออ
แล้วให้โกกิ เออ น้ำตานั่งแบบนี้นั่งเอาดากหันแบบนี้ได้ไหม
ค่อย นั่งแบบนี้สิแม่
นั่งหาขามท่านี่อัน
เออมันเอาขาสบายมันเขียบเออให้มันหูจักมองนั่งมองโกกิก็ถือกล้องแบบเบาๆยั่วๆอย่าให้หล่นนะลูก
ค่ะ
ไม่อยากขึ้นเลยอะ
จ้า ถือสองมือนะคะ
ถือสองมือพี่จะตารถก่อนนะ น้ำตาจับเหล็กนี่ลูกไม่ต้องจับพี่พี่จะล้ม
เคสฝากถือโทรศัพท์หน่อยเคส
หนูกลัว
เอาเอาไลฟ์เครื่องทำไม
ฉันจะตารถแล้วพี่น้อง
ไม่เคยนั่งเลยนะเคยนั่งสองรอบ
ตารถก่อน
มันติดเวิร์บมัน
จับแน่นๆนะน้องนะ สภาพพี่น้องสภาพ
มือคือสั่นแต่บัดนี้โอ๊ย มือคือสั่น
โอเคพี่น้องพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นก้มหน่อยลูกเออไป เราจะไปบ้าน อ่านี่แหละในในแถวบ้านสวนเรานี่แหละทุกคน อุ้ยแต่บรอดแต่เสียงรถ
ตลอดไปเลย
เขียนเขียนยากเขียนคือ
โอ้ยมือสั่นเหรอ
โอ้
โอ้ยกำมวลได้แล้วเนาะ
ก็ก็สนุกดีนะ
กำมวลได้แล้ว
มันอยู่แต่ว่าในใจแอบยานมันเคยเห็นไอ้บีซีรถอะไร
โอ้ฉันขี่คล่องแคล่วว่องไวนะ
ไอพีคีดูอยู่เลย
อะไรอะไรมีครับ
เฮ้ยมามาด้วย
ถ้าขับคนเดียวมันก็เป็นสั่นไหม
พี่โกกี
เห็นทุกคนไหมเห็นทุกคนนะเออ
เหี่ยวค่ะ
ว่าเป็นยัง
พี่ขี่เบาอยู่พี่เบรกหรอก
เออถ้าพี่เบรกน่ะหนูพวกหัวสัตว์
ถ้าเด็กๆมาอ่า
คือจังมาหาเสียงอยู่ไหม
ฮะ หมาเฮาอีหลี
โอ้โอ้อันนั้นนั่นนั่น มาหาเสียงมา
ไทยไทยไทย
มาหาเสียงมา โอ้
งามหลายจนหมา
ไม่มาเข้าบ่
น้ำตาลมางามหลายจนหมาเฮา
สวยด้วย
พาน้องๆมาแบบเอาบรรยากาศแบบ นอกบ้าน outdoor ทุกคน
ค่ะ
outdoor เยี่ยงหลังนี่แต่งตัวไม่ปรึกษาแพทย์เลย แสดงว่าเขาอะไรกลุ่มผิดแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ทำงานถ่าย
ลืมอ่านไลน์กลุ่ม
เอ็ม วี ก็
ลืมอ่านไลน์กลุ่ม
ก็เหมือนเราอ่านอะไรหรืออ่านอะไรกลุ่มนะแต่งตัวไม่ผิดธีมนิดนึง ถ้าป้าแจ๋วอยู่นี่แพนไปสินาริตาอยู่นี่เออ เมื่อวานที่บอกอะไรลูก
เขียนเป็ดเขียนเลย
รอพี่โจ
โอ้เวลาโค้งมาอุ้ย
อุ้ย
อะไรกลัวอะไร
มันเป็นแบบ
ไม่มีการทางเขียน
ไม่ถอนหรอกมันไงถอน
อุ้ยอุ้ย
เออ เว้ย มาจะเฮาพี่น้อง
ดู ดูท่าพี่
ดูท่าคนขับพี่น้อง
โอ้ หลุมขึ้นมาหลายเนี่ย
มันเป็นสิ่งใกล้
พี่บอบบี้คนน่ารักอะ
พาน้องๆมาชมวิวบ้านสวนนี่ลุยด้วย น้องตาลเปิดไฟเรียงลูก
เปิดไฟ
ทำไมหนูนี่น่าสุดทำไมหนูเล็กหมู ลูกสาว อะไรใครมาปลูกผักอยู่แถวนี้เนี่ย เรามาชดหรอ
ถ้าจะลงยาเขา
หรอ เมื่อปลูกในถนน
สวยจัง
เห็นน้องเทียนไหมให้เห็นน้องเทียนด้วย
เดี๋ยวเฮ้ย
หน้าของให้เราเป็นนี่
โอ้
อุ้ย เจ็บตัว
ก็ทางไปนาเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวให้ไปชมอัมโบอัมโบ อัมโบแถวบ้าน
โอ้
โอ๊ย
ย
อุ้ย
โอ๊ย
อันนี้ผ่านบ้านสวนที่ลุยแล้ว
เลย
โอ้ยทำไมสีเหลี่ยม
มันเป็นสีเลียว
พี่เองสั่น จับบอก
ก็จับถ้าจับก็จะอย่างหัวเลย
ทำไมสีเหลี่ยม
อุ้ยคนสวยเลย
สวยไหม
ไปดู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 
สวยมาก
สวยมาก
อุ้ย
ดูสิ
สวยมาก
สวยไหม สวยไหมเห็นไหมเห็นไหม มาหลักงัว มาหลักงัวพญายอึ้งโอ้ยนี่ลุยสแนลตัวฮานะ
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยงัวอุ้ยวัว
เอาหมาเฮา
ป๊าด ก็มาหลายเนี่ย
ยังนั่นน่ะ รถทางดาราแน่
เยี่ยมมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กะปิน้ำพริกยังก่อน
โอ้โอ้ โอ้โอ้
พาหน่อยมารอ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปออมหมู่บ้าน
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย
สวยไหมทุกคน
ตรงนี้สวยมากอุ้ย
นี่ลุยก็กำลังถ่ายคลิปเหรอเลือกยางบ้าน
นึกว่าอยู่
อันอันนั้นซื่อๆฮะ
เลือกเลือกหรือยังบ้านอ่ะ
เลือกแล้วเลย
เหรอ
นาเทศสัญญาล่ะ
ฮะ บ้านพวกฉันนี่ละสร้างไว้แต่ฉ่ำมาซื้อ วัวใหม่ของนี่ลุย
ฮ่า
หมาก็หมาอันนี้ด้วยนี่พิษบู
ฉันเสียนั่น อันบ้านอยู่อันด้านนะฉันจะเฮ็ดไม้บ้านฉันเสียวเทียงหน้ามาปลูกดี ไว้ถ้าถ่ายคลิปนี่ปลูกข้างน้องสานี่
พี่กำเบรก
อืม
ไว้พวกเขาถ่ายคลิปเวลาว่าตึกแห
เฮ็ดแบบคือจังอ่านแหมอัน
เป็นเถียงโบราณแหม
คือจังอันมาอันนายายคาเฟ่นั่นน่ะเลิศเลิศ
หือสิเฮ็ดเป็นเถียงนาแบบโบราณเป็นซ่านแบบ
แล้วเอาไว้นั่งกินข้าวกินตำหุ่งใช่ป่ะ
เออคือแบบถ่ายนิทานกล่อมถ่ายหยังอะนะ
อืม พาหน่อยว่าขี่ซาเล้งอ้อมหมู่บ้านนี่แหละบ่มีหยังดอกบ่มีเวียกเพียพาไปอัดเสียง
ไอ้แม่โกกีไปเลี้ยงงัวเสียตัวไหน
แพ้วพาไปอัดเสียง ไปเรื่องไปกับพี่มีไปรับเพลงกันสองใจนั่นล่ะ
ไปและบ่ โอ้
อิหยังกันล่ะ ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ถ่ายคลิปเพื่อนถ่ายคลิปไปเพื่อน
ตอนนั้นร้าน
พอพอแล้ว
สวัสดี เพื่อนน้ำนะครับ
เออตอนนั้นร้านนะครับผม น้องน้ำตาลน้องไป พาน้องเคไปเบิ้งงัวดู
ไปไปจูงเอาสิจูงเท่าไหร่
อีหยัง
มันจะตามอีน้ำตาลนั่นเร็ว น้องขี้กระสืออ่ะ
อยากจะไงนะว่าจะมา
ก็ถ่ายพี่นั่นแหละอะพี่โกกีนะ
โกกิสัมภาษณ์ภาคไปดิลูก
ใส่สูทอหย่างก็ไม่รู้โอ้ยหอนก็หอน
อีอันนี้ใส่ซื้อว่า
ไปเกี่ยป่าไปเกี่ยป่าพุ่นน้องนี่น้องนี่
ใส่ซื้อว่าใส่ซื้อว่าปรึกษาไล่กลุ่มอีกแล้วเบิ้งไล่กลุ่มผิด
หอนก็หอน
บ่แม่นความหมายคือว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้พอดีก็เลยแกะลองใส่เบิ่ง
ก็เลย
แต่งตัวมาเบิ้งไล่
แล้ววันนี้แล้ว
ใส่ใส่ยาวเลย
กลุ่ม
วันนี้ไอ้บิ๊กว่าด่วนอิหยังกันนะ
เฮ้ยหัวอาหารอยู่ใส่
มาถ่ายคลิปด่วนก็เลยมานะ
หัวอาหาร
เดี๋ยวเอานี่หุ่นละ
มีปลาไหมเนี่ย
พาน้องไปเกี่ยป่านั่นปลาน้องนั่นบักหลายนึงปล่อยลงนั่นอย่ายางไปไกลห้าง
ไปดูปลาไปทุกคน
ตอนเนี้ยแปลกก็ยังเห็นเห็นเป็น
ต่อเด้อเห็นว่าห้างต่อ
ไม่เห็น
เป็นแบบเหมือนปลา
เราไปให้อาหารปลากันทุกคนอยู่บ้านสวนนี้ลุย
ไปทำบุญกันนะคะ
อย่าทำบุญเถอะ
เอาไปไปไปวัดกันสิให้อาหารปลากันสิคือกัน
น้องนี่บ่มีปลาดุกเด้อเธอ
ก็ดีอยู่นะ
เพราะว่าฉันว่าเธอบอกกินปลาดุก ปล่อยปลาตะเพียนกับปลานิ่น
ปล่อยปล่อยปลาแซลมอน
ปลานวลจันทร์น้อง
ปลาแซลมอนมา
เลี้ยงปลาแซลมอนแน่ให้พามากินปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนไหวปะจ้า
แล้วก็ไปหัวอาหารอยู่
น้องเคบอกว่า ขอยายทวดเลี้ยงวัวอยู่อยากตื่นขึ้นมาแต่ตีห้ามาให้อาหารวัว
ตะกี้หนูมาเยอะมาอย่างว่าแต่ว่าหนูอยากมันสน
วัวเขาน่ารักนะ น้องวัวน่ารัก โดยเฉพาะส้นหนอนน้องวัวเตะจุกมากเลย
ตะกี้ไปไปนั่งมาอยู่อย่างนี้เมื่ออยู่สีแลนส้นท่านนี่ก็แลน
โดนระบอ
ตะกี้ไปเลี้ยงเดินเฮียนแพ้วๆมันเป็นหญ้าตะกี้
เร็วเร็ว
เดินอยู่ใส่ข้าง
เดินมองอันลาด
เดี๋ยวหามุมก่อน
แม่เท
ปูนตะกี้เป็นหญ้าเอางัวไป้เลี้ยงได้นั่น
โอ
ใช่กับไปนั่งเฮ็ดสุดก็เอาผูกงัวไว้เดิน
ฉันก็สิเลี้ยงอยู่ บ้านสวนนิลุย ได้ยินข่าวว่าจะสร้างบ้านใหม่ทุกคนเราก็รอดูเนาะว่า กลับไปเซ็นสัญญาวันไหนแล้วก็เขาจะโพสต์วันไหนก็ต้องรอดูเออ
โอ้ยเอาไว้เป็นแรงผลักดันซื้อหาเงินก่อน พูนไปละพูนไป
ป้าป้าป้าไปให้อาหารปลาเด็กๆสิไปท้ายดูนะง่วงยังกันหนู
สวย
เขาจะแยกบ่ออกว่าคนหรือง่วน
เขาที่แยกบอกว่าคนหรือง่วงอันไหนง่วงหรือคน วิแรงอยู่นะ
โอ้ยคือน่ารักแท้
ท่านยังไง
โอ้ยอยากเลี้ยงงัวเด้อยากขี่งัว
งวดขี้งวดอะไรอยู่บ่
สาขาจะจะมาแหนั่นใช่ไหม
คนดังลืมหลังวัว
โอเค
ควายไม่ใช่วัว
บอเปลี่ยนเป็นงัวไหม
คนดัง
เพลงใดปะเนี่ย
อ๋อก็
อุ้ยเป็นตะกระโดดน้ำไหล
น้ำตาลได้ตาบ่
เว้ยเป็นตะกระโดดน้ำ
พี่เบงน้ำตาจะโดดลงน้ำ
หมายถึงว่ามันเป็นซาแบบนาเล่นไง
น้ำตาจะโดดลงน้ำ อุ้ยปลาน้อย
น้ำมันน่าเล่นเนาะ
เอานี่
ถ้าถ้าแบบว่ามันใสๆเนาะเอาเอาเอาสีฟ้ามาใส่นี่ก็จะใสดีป่ะ
อ๋อเป็นผงใช่ไหม
พอลีน
บอมลอลีน
อ่ะแล้ว
ที่มันจะเป็นผง
เป็นผงปรับน้ำ
เออที่มันจะเป็นผงที่เขาเทลงแล้วมันก็แบบว่า
เมียน
ถ้าไปเรียนสานะว่าจะใส่ก่อนคอลีน
ผงปรับน้ำ
ไปไม่ไหว
เศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา
มาเด้อจะป่าน้อย
น้องผลเรื่องตัวตัวไง
เฮ้ย
มากับมาพิษบูด้วยพี่น้องปุ่นนะ
ใส่มือเลยจ้า
น้องพิษบู กินอยู่เลยเดี๋ยวถ้ามันใหญ่มา มันจะกัดชุ่มมันโอ้ยยาก
เอามันบิดน้ำเลยหนูกินตัวเนาะมองที่ล่ะ
ไม่มันเกียร์มื่อนี่เกียร์ไป
มองที่ล่ะ
มื่อนี่เกียร์ไป
นี่เลยว่าอะไรล่าสุด มาพี่ ทุบมาให้ยังหน่อย
ไม่บางๆสิหนูป่าเนี่ยจะมากินทั่วถึง ให้เป็นจุ่มเป็นจุ่มมาสั่นนี่เลย
อุ๊ยหมา
พี่บู
มักหลายหมา
พลัง น้องน่ารักนะน้องก็กินหูเฉย
ฮะ
กินหูคน
ดูอะไร
น้องกินหูคนเหรอพี่บิ๊ก
ก็ที่เขากัดคนตายไงก็ไพบูไง
อืม
เว้ย
ไพบูลย์อะไร พี่พูดพูดผิดหรือเปล่า
พิษบู
พิทบู
มึงหูมึงหาเรื่องอีดีเนาะ
หูหาเรื่องอีหลี
โอเค
อีบ้าเอ้ย ยังไงบ้านี่อ่ะไม่ลุย
เห็นเลย
บ่ให้โลด
จะให้ผม
มาเบิ่งซื่อๆว่าหลายบ่ตั้งแต่ปล่อยบ่ทันมาเบิ่งเทื่อ
สีชุดไม่ยุ่ยแบบแจ่มแจ้มาก
มันก็ มันก็แบบว่านั่นแหม
ยิ้มแล้ว
มันอิ่มระเบิดนี่นึงใดนี่หรือมันอยู่ฟังพุ่นเบิด
นี่แหละมันเลาะในขอบ มันกระจายกันอยู่
เออมันหลายอยู่ตลอด
โอ้ปลาหัวเนาะบวบบวบบวบอยู่ มันกินไง
โอ้ยอยู่สาสันเดมีคนไหนบ่ พี่บ่าวพี่บ่าวไหนบ่
หัวอาหารต่อมซื้อไปไว้ให้
ก็มีอยู่นะก็พ่อเพลินอ่ะให้อยู่
ตัวข่อยซื้ออาหารไว้อย่างดี
พ่อเพื่อนเหรอ
ฉันเรียกว่าเบานอนนั่นแหละ
ซื้อไว้ให้พร้อมอันปล่อยให้พร้อมซื้อให้พร้อมให้พร้อม
อืม
แต่บ่ได้ไทยอิหยังบ่ได้ไทยรูปไปส่งให้เบิ่ง
ข่อยก็บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปว่าอันปล่อยป่าอยู่สาหลังบ้านบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปแพนขาเบิ่ง
เลยเลยเอาให้เลย
ถ้าไปปล่อยยามเฮืองจะไปให้ป่ายังไดอะไรยังไง
ต้อมไปปล่อยมันมาแต่เช้าๆพุ่น
แล้วบัดนี้อาหารป่าอยู่ไส
อาหารป่าอยู่ศาลา
ฉันฉันเป็นบ้าน
เคส
มันเหตุการณ์มานี่
ตะเด่นบ่
เออได้เลย
อยู่เลย
ทุกวันตอนเวลาไหน
มากมาตัวนี้แหม
ศาลาเช้ากับแลง
เสาแรง
อ๋อเช้ากับเย็น
เอาลงไปหนองทางลุมน้ำเด้ออยู่หนอง
น้องกะปิ
มากมานี่เด้มันตะหัก
ทางหลังเธอนั่นมีแต่ปลากินอยู่แต่ว่าปลาดุกนั่นอยู่
เคส
คือคือจังหมาอยู่บ้าน
ที่หนอง
แล้วแต่ใครจะเลี้ยงลูกฉันก็ไปสนใจนะปลาดุก
บ้านเลยน้ำตาลที่ว่าที่ว่ามันตะที่ว่ามันหลงมาน่ะ
ที่มันที่ว่ามันเหลือเรือตัวเดียว
อันนี้บ่มีปลาดุกได้หนองนี่
แต่ว่าไทยไทยยังไม่ปลาดุกบ่
บ่สาใหญ่บ่ได้ปล่อยปลาดุก
ย่างไปเสียงแตกบึ้มมาเลยสายสายอย่างนี้มันเคยกินยินเสียงเกาะป้องป้องป้องมันแรงบึ้มมาเลย
เนี่ยตัวนี้มันกัน
ซาบ้านนั่นน่ะ
อืม
อุ้ย
ตัวนี้
อย่ากาดเด้อ
แกงน้อง ไปเบิ่งทางคนที่ล่ะไปเบิ่งไปเกียร์บ่ ตามผม
เกียร์หรือยัง
ยัง
ไปเด็กไปเกียร์สถานนู้นไปเอามาสิถือให้เจ้าอยู่กับเมียอยู่รถ มันหยอกกันลูก
หลายตัวล่ะ
ปล่อยมันรถ
อุ้ย
จักหน่อยบักหลายใหญ่แฮง
หยุดคลิปก่อนนะ หยุดคลิปก่อนไหม
โอ้
ถ่ายไปเลย
เตรียมน้ำด้วยบึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
กัดบนนี้กัดบนนี้อุ้ยมันแล่นตามพี่ปีนะ
ไงไปถึงทหารนี่มาเออหมาพันนี่ โอ้นี่บอกที่ว่าเติมไม้หนาต้อไม้นั่นน่ะ
เมียน
เออน่ะเดี๋ยวต่อตื่นมาอยู่
ห้องเอียงอะไรนะ
ของเฮ็ดเหล้า
มากินกับที่สะอ่อนครับทางเนาะ
กินบ่ซื้อกิน
ฮะ โอ้ยจ้างกินก็กินอยู่แต่ว่ากับบ่ได้มากไงบ่ได้เพียแต่ว่าบ่ได้มากกันนะ มันก็กินได้แหละ แต่ว่าประมาณหลายสิมันมันมันมากินเฉพาะตัวที่บ่อิ่ม โอเค
ฟังเสียงมันบับบับดีมัน
เรียบร้อยวันนี้เราภารกิจเรามาให้อาหารปลา ไปหานี่ลุยไป พูดอะไรเหรอ
ถ่ายตั้งนานแล้ว
จับกันได้พี่น้อง จับให้มัน
เอาเอาอีนี่ขึ้นมาด้วยเนี่ย
มาเนี่ยน่ารัก
มันไม่มันไม่ดื้อไม่การ์ด
มันไม่กัด แต่ว่ารู้สึกว่าตัวอื่นจะอยากขึ้นแท่นนะ
อ่า
มานี่มา โอ้ย
เนี่ยมันกัด
อุ้มอุ้มขึ้นปะ
บัวหนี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  ไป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 
พี่ลงโต
อันนี้คือฟาร์มวัวของนิรุย น้องเคบอกน้องเคอยากเลี้ยงวัวก็จะซื้อมาให้เลี้ยงอยู่ แล้วก็ดูแลเอง ไปหายายง้อเองนะจ้า
โอ้ยมาอื่นลังมาก
ผู้ที่ใหญ่ว่าจะไปจะไปจังหันมาสัญญามา
อืม
นี่ข่าววางสัน กูมีความคิดว่ากูจะอีเคไปสังหันบ่พันมา
อุ้ยมา มาเสีย
พี่น้องดูทุ่งหญ้าสวยมากอันนี้กำลังทำอะไรนี่
สวยมาก
ที่เก็บถ่านบ่นี่
เผาถ่านปะจ้ะ
เผาถ่านบ่นี่
ต่อกัน
โอ
แมน้ มีทุกอย่างเลยอ่ะเลิศมากเวอร์
แต่ก่อนเป็นคอกหมูตรงนี้น่ะ ที่ไม่ถ่ายคลิปอยู่
ไอ้นี่ก็ขี้เป็นตะบเบก
ฮะ
ขี้เป็นตะบเบกค่ะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
นึกว่าสิแหกโค้ง
มีคนกลัวด้วยแหละ
โอ้ย เดี๋ยว
มันเสียวอย่างล่ะ
ก็ต้องมีชีวิตเนาะ
หันหน้าออกมันบอวิด
หันหน้าว่านี่พอดีได้แล้วสิหันหน้าไปพุ่นแล้วสิไปไว้
พี่สวยมากเลย
พอดีวิด
น้ำตาล
เนาะ
วิด
แต่สิฮอดพี่แล้วเนาะครบมอง
วายหนูมันก็มาข้างหน้าก็นั่นน่ะเนาะมันก็มาหอดเสาไฟนี่แหละบ้านเท่านั้นน่ะ
นั่นล่ะมันความความกว้างสิมาฮอดพี่แล้วเนาะข้อปลาม่วง
ยาวข้างหน้าหลังใช่ไหมหน้าไปหลังก็ช้างนี่มาสุดนี่อยู่
แต่สิไปฮอดพุ่นก็พอดีวิทย์เนาะเนาะ
หอดต้นบักฮุงด่วนบักฮุงสูงอ่ะนั่นแหละ มันหลังไงนะหนู
ใหญ่อยู่เด้เนาะ
ถ้ามันสามร้อยน่ะทั้งหมดข้างนอกใช่ไหม
บ่แม่นสามร้อย
เอาเปลี่ยนระเบิด เท่าไหร่สรุป
หลังที่เธอส่งมาให้เฮ็ดไปเธอเนาะ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าก็ สัมบาน สัมบานป่ะพี่
ซ้ำๆบ้านแพ้วๆเหรอ
บ่เอา
หนึ่งอันนี้หนึ่ง
อืม
เติมเอาโอ้ยหนูจะกระเติมสุดพลัง เช่นอย่างนั้นนะ
สิถ่ายรูป
โอ้ สาวอ่านไล่กลุ่ม ว่าจะไปงานนั่นดินเนอร์ใต้แสงเทียน
มันต้องเป็นทุกพื้นที่อยู่แล้ว
ส่อง หันมาหันไปดูที่น้ำตาล
มันต้องเป็นทุกพื้นที่
เอาเล่นเอาเล่นธรรมดาสิลูก
สวยเด้ถ่ายรูปน่ะ
อุ๊ยชมชัดสวยเวอร์
พาเด็กๆมาเล่นกับนิรุยแล้วก็มาให้อาหารปลาวันนี้มาขี่รถเล่นพี่น้องใครก็อยู่ห้านซื้อ
บ่เออแต่แนวเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าน้อยสิเฮ็ดเถียงนาไว้ถ่ายนิทานกล่อม
เจ้านายแพ้พอันนี้ลุยเฮ็ดบ้านกับสิมาอาศัยอยู่นี่เวลาแบบแพ้วๆอะไรเนี่ยแบบนี้
<laughs> เว้าคือเนาะ
จริง เจ้าของนอกนั้นลิงให้เขา
สาม แต่ว่าสิตัดออกให้มันเหลือสอง
ก็พอดีแหละ
อืม เพราะว่าถามปู่แล้วปู่ว่าบ่ขึ้น เลาสิอยู่เรือนไทยเลา
จะโยงไปไปไหนนี่
ยกไปไว้พู้นติดทางลงไปนา
แล้วมันต้องใช้รถยนต์หรือต้องใช้คน
ไอ้พวกรับเหมายกเนาะ
กับปุ๊บก็เอาทุ่มก่อนอ่ะ
บ่ ซุมแถวบ้านเราก็มีพวกรับเหมา
มันต้องขึ้นรถเราต้องถอยไปมันบ่นี่
เขาเจ้าใช้อันนั้น
อืม
ลอก
แปลนเบิดแล้วนี่ส่วนผักเท่านี้แปลนมาเตือนหมดแล้ว
แปลนเบิดอีหลี
ลาดปูนเบิด
แปลนเบิด
โลด ไปเด็กกลับบ้านลูกมาทำแล้วยายทวดโทรน้ำอีก
<laughs>
ยายทวดน้ำหลานสาวสุดที่รักมันอีก
ไปไปเกี่ยวปลาอยู่ห้องเจ้าของบ้าน
มาเอื้อนซะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้มันค่ำแล้ว แล้วลูกเด็กๆ ปูเนาะข้อมันเหลืองเหลืองแขนเหลืองเหลือง พี่น้อง นี่เดี๋ยวก็ปังปังแห้งๆ อันยูทูบเบอร์อ่า นี่เล็กไฟเดอะเดอะซีรี บ้านน้องเคสเขาว่างว่างหรือยังน่ะ บ้านน้องเคสมันเข้ากักตัวแล้วบอก
ทราบแล้วจ้ะ
โอ้
อุ้ย
โห
ยังไม่ได้ถึงยาจ้ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็เข้าห้องแต่มารับอากาศเนี่ย
เออ
พี่อาจจะขี่ดีนิ่มนิ่มนิ่มนวล
โอ้ย
นิ่มนวลมาก
หานี่แล้ว โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย เลยจ้า
แมลงเยอะเนาะ
โอ้ยทำไมสิ
นี่เขามาเลี้ยงพวกเขาแบบว่า
พูด เลี้ยงอยู่ข้างบ้านอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เอาอย่างน้องว่าเขามาเลี้ยงบนหนู
โอ้ย
มีใครไปร้านค้าไหมคะ
แทบแทบแทบจะบ่ค่อยมีคนเลี้ยงหรอกไม่ค่ะ
ไม่ได้เอาตังค์มา
มันบานาเลย
โอ้ยไป อันนั้นขาช่วย
<laughs> เย็นดีอยู่นะทุกคน
เย็นมาก
อังเปาปะน่ะ
แม่จ้ะ
โอ้เตะก็ได้ สวัสดีครับปะนะ มันมันมันยาเนียมตัน
<laughs> ไก่
สาวสวัสดีสวยงาม
สวัสดี
สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งคนตาม
โอ้ เป็นยังไงอีกสิบ่เลี้ยวนะ มันตาผ้าเอารถไปส่งไอเตียวนะ
โอเคพี่น้อง
เย้ถึงแล้ว
วันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมไปให้อาหารปลาเล่นกับ น้องหมาแล้วก็สู่บรรยากาศดีๆนะครับผม
แล้วก็ไปดูวัวด้วยนะคะ
โอเคอาน้องเคปิดคลิปน้ำตาลน้องโกกี
อืม
ปิดช่องให้พี่บ้านฟินแลนด์สิ
โอ้ย
ค่ะกามื้อนี้ม่วนนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ได้ไปชมบรรยากาศนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ให้ซ่อง
น้ำตา เอ้ย
บักกวักนักเอาด้วยนี่
สิว่าน้ำตาลเนี่ย
PYB Finland Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ